ในวงการ VTuber ก็มีประเด็นเดือดขึ้นกันอีกแล้ว หลังจากที่ ironmouse ประกาศแยกทางกับ VShojo ต้นสังกัดของตนเอง พร้อมกับมีการเอ่ยถึงประเด็นการบิดเงินสำหรับองค์กรการกุศลอีกด้วย เล่นเอาหลายคนเนี่ยกำหมัดกันไม่น้อย แล้วเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันจะมีที่มาที่ไปอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วล่ะก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับ
เปิดตัวแบรนด์ใหม่ของ Bangkok Esports กับ Unleash Energy Drink เพิ่มโฟกัส ว่องไว รีเฟรชสดชื่น กับ สาม รสชาติ สับปะรด บลูเบอรี่เลมอน และรสพีช มีทั้งแบบกระปุกและซอง หาซื้อได้แล้วที่ Shopee Lazada และเว็บไซต์ของเรา ลิงก์ใน description เลย
โดยประเด็นเดือดในครั้งนี้ก็เริ่มจากการที่ ironmouse ได้ปล่อยวิดีโอลงบน channel ของตัวเองพร้อมกับตั้งชื่อคลิปว่าสาเหตุที่เธอออกจาก VShojo นอกจากนี้เนื้อหาในคลิปดังกล่าวก็เป็นการที่ ironmouse ได้ออกมาเปิดเผยเบื้องหลังว่าในช่วงที่ผ่านมา สองถึงสาม เดือนนี้ เธอได้พบข้อมูลบางอย่างที่บ่งบอกว่า VShojo กำลังหลอกลวงเธออยู่พร้อมกับยังมีการอมเงินที่เธอควรจะได้รับจากทางต้นสังกัดอีกด้วย ซึ่ง ironmouse ก็ไม่ได้บอกว่าจำนวนเงินที่แท้จริงนั้น เธอต้องได้รับเท่าไหร่ แต่เธอแค่บอกว่ามันเป็นเงินจำนวนมาก ยิ่งไปกว่านั้นสิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกว่ารับไม่ได้เลยก็คือ องค์กร ไอ ดี เอฟ หรือองค์กรที่คอยให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง ที่ตัวของ ironmouse มักจะจัดกิจกรรม และแคมเปญระดมทุนให้กับองค์กรนี้อยู่เสมอ ก็กลับไม่ได้รับเงินจาก VShojo เสียอย่างนั้น และมันก็มีเงินจำนวนมากกว่า ห้าแสน ดอลลาร์ หรือราวๆ สิบหก ล้านบาทเลยทีเดียว ข้อครหาในครั้งนี้มันก็เป็นสิ่งที่เหมือนกับหักหลัง ironmouse ไม่น้อย เพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาตัวของ ironmouse ได้มีการทำกิจกรรมระดมทุนเพื่อนำเงินที่ได้ไปมอบให้กับองค์กรดังกล่าวอยู่เป็นประจำเพราะว่าตัวเธอเองนั้นก็เป็นผู้ป่วยโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องเช่นเดียวกัน และเธอก็เข้าใจถึงความรู้สึกของโรคนี้ดีว่ามันใช้ชีวิตลำบากแค่ไหน แถมในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในชีวิต ก็มีองค์กร ไอ ดี เอฟ เนี่ยแหละที่ยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือ จนเธอนั้นสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ดีขึ้นในระดับหนึ่ง ก่อนที่จะหันมาทำ live stream และกลายเป็น VTuber ในเวลาต่อมา นี่จึงเป็นความผูกพันที่ ironmouse มีต่อ ไอ ดี เอฟ และเธอก็อยากจะตอบแทนและช่วยเหลือองค์กรนี้ให้ได้มากที่สุด และด้วยเหตุผลนี้เองทำให้ ironmouse ได้จัดกิจกรรม subathon รวมกับยูทูบเบอร์และ VTuber หลายคนด้วยกัน และมันก็สามารถลงทุนไปได้หลายล้านดอลลาร์ อย่างไรก็ตาม ironmouse ก็ได้เล่าว่าเงินที่ได้มาจากการลงทุนเหล่านั้น VShojo จะเป็นคนเข้ามาดูแล โดยอ้างเหตุผลด้านความปลอดภัย ทว่าเมื่อเวลาผ่านไปหลายเดือน เงินจำนวนมากเหล่านั้นก็กลับไม่เคยถูกส่งถึงมือขององค์กร ไอ ดี เอฟ และมันก็ทำลายความรู้สึกดีๆของเธอที่มีต่อ VShojo ลงอย่างไม่มีชิ้นดี ซึ่งในที่สุดเธอก็เลยตัดสินใจที่จะออกมาจาก VShojo และกลายเป็น VTuber อิสระไร้สังกัด นอกจากนี้ ironmouse ก็ยังเล่าต่อด้วยว่าตัวเธอนั้นจะจัด live stream พิเศษขึ้นมาในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่กำลังจะมาถึง โดยมีจุดมุ่งหมายก็เพื่อระดมทุนให้กับองค์กร ไอ ดี เอฟ และเธอก็ยังเชื่อมั่นว่าสังคม VTuber คือสังคมอุดมพลังบวกอย่างแท้จริง แน่นอนว่าการออกประกาศเช่นนี้ก็สร้างความช็อกให้กับแฟนอย่างมาก เพราะว่า ironmouse ถือเป็นหนึ่งใน VTuber แนวหน้าจากค่าย VShojo แถมสิ่งที่เธอเล่าออกมาในคลิปวิดีโอดังกล่าวก็ทำให้หลายๆคนไม่พอใจกับการกระทำของ VShojo เป็นอย่างมาก เพราะว่าการอมเงินของ ironmouse เฉยๆ มันก็ถือเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจมากพออยู่แล้ว แต่การอมเงินของการกุศลเนี่ยมันคือขั้นกว่าของสิ่งที่เรียกว่าน่ารังเกียจ บางคนถึงกับเรียกร้องให้มีการดำเนินคดีทางกฎหมาย เพื่อให้เจ้าหน้าที่รัฐได้เข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้อย่างจริงจัง เพราะว่าเงินที่ถูกอมไปนั้นก็ไม่ใช่น้อยๆเลยด้วย ในทางกลับกันหลังจากที่ข่าวนี้แพร่สะพัดออกไป มันก็ได้ผู้คนจำนวนมากเข้ามาบริจาคเงินช่วยเหลือแคมเปญของ ironmouse ที่กำลังดำเนินอยู่ในตอนนี้ก็เป็นจำนวนมาก และเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่ประเด็นนี้เกิดขึ้น แคมเปญระดมทุนของ ironmouse ก็สามารถระดมทุนไปได้แล้วมากกว่า สี่แสนห้าหมื่น ดอลลาร์ หรือราวๆ สิบห้า ล้านบาท โดยอ้างอิงจากตอนที่เรากำลังเขียนสคริปต์อยู่ ทีนี้หลายๆคนเดี๋ยวก็สงสัยกันว่าทำไม ironmouse ถึงไม่จัดการกับเงินทุนที่ตัวเองลงทุนมาได้เองล่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเธอก็ได้เหตุผลเอาไว้ว่าตัวเธอนั้นไม่ต้องการจะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง และเธอก็เชื่อมั่นใน VShojo ที่ได้จัดการกับเงินลงทุนนี้มาได้ และมอบให้กับ ไอ ดี เอฟ แต่ว่าเธอก็ต้องมารู้สึกผิดที่ไว้ใจไปแบบนั้น และถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ VShojo จะเคยนำเงินที่ ironmouse ลงทุนมาได้มอบให้กับ ไอ ดี เอฟ ไปแล้ว แต่ว่าแคมเปญที่เป็นประเด็นตอนนี้จำนวนเงินที่ได้มันมากกว่าคราวก่อนอย่างเห็นได้ชัด และการอมเงินการกุศลมากกว่า สิบหก ล้านบาทเช่นนี้ มันก็เลยมุมมองของผู้คนที่มีต่อ VShojo เริ่มจะแย่ลงกว่าเดิมหนักมาก นี่จะทำให้หลายคนเชื่อมโยงกับประเด็นที่เหล่าวีในค่าย VShojo บางคนทยอยลาออกกันก่อนหน้านี้ มันก็อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องจากปัญหาภายในก็เป็นได้ มีหนำซ้ำประเด็นที่หลายๆคนให้ความสนใจกันเยอะที่สุดเลยก็คือ VShojo เนี่ยมีความโปร่งใสมากน้อยแค่ไหน โดยเฉพาะในเรื่องของเงิน ไม่พอเท่านั้นตัวของ ironmouse ก็ยังออกมาโพสต์ข้อความขอบคุณผู้คนที่ติดตามเธอมาเสมอ พร้อมกับยังโพสต์เพิ่มเติมด้วยว่านักดนตรีหรือว่า artist คนไหนที่เคยร่วมงานกับเธอสมัยอยู่ใน VShojo แล้วยังไม่ได้รับค่าจ้าง สามารถติดต่อเธอมาได้เลย เพราะเธอจะเป็นคนจ่ายค่าจ้างส่วนนั้นให้เอง ซึ่งการออกโพสต์ข้อความเหล่านี้ของ ironmouse มันก็ได้พูดเข้ามาให้กำลังใจตัวของ ironmouse กันเยอะ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่ความผิดของเธอเลยแต่อย่างใดแถมเธอต้องมาแบกรับความรู้สึกแย่ๆจากการโดนเอาเปรียบจากองค์กรที่เธอไว้ใจที่สุด แต่ประเด็นเนี่ยมันก็ไม่จบเท่านั้น เพราะหลังจากที่ ironmouse ประกาศลาออกจาก VShojo ในเวลาไล่เลี่ยกัน VTuber ในค่าย VShojo จำนวนหนึ่งก็ได้ประกาศลาออกจากสังกัดด้วย อย่างเช่นคูโรที่ได้ประกาศผ่าน X ของตัวเองว่า ตอนนี้เขาจะไม่อยู่กับ VShojo อีกต่อไป เพราะเขาได้ยื่นเอกสารลาออกและประชุมเกี่ยวกับเรื่องนี้เรียบร้อยตั้งแต่ สิบเอ็ด วันที่แล้ว แถมในตอนนี้เขาก็แค่รอข้อตกลงที่จะได้ออกไปเป็น VTuber อิสระอย่างเต็มตัวไม่พอเท่านั้นอีกหนึ่ง VTuber รุ่นบุกเบิกของ VShojo อย่างโปรเจกต์เมโลดี้ก็ได้ออกมาประกาศลาออกเช่นเดียวกัน โดยเธอได้กล่าวว่าเธอรู้สึกกระวนกระวายและไม่รู้จะเอาคำพูดไหนพูดแทนความรู้สึกของเธอในตอนนี้ได้ เพราะเธอได้ออกจาก VShojo แล้ว และเธอก็เป็นคนที่ทุ่มเทให้กับองค์กรอย่างหนัก แต่ก็กลับได้ยินเรื่องที่เกิดขึ้น ซึ่งมันทำให้เธอเสียใจอย่างมาก ยิ่งไปกว่านั้นก็ยังมี VTuber คนอื่นๆที่ได้ประกาศลาออกจากค่าย VShojo กันอย่างต่อเนื่อง แถมประเด็นของ VShojo ไม่ได้เกิดแค่กับฝั่ง อี เอ็น เท่านั้น เพราะสาขาญี่ปุ่นเองพวกเขาก็มีประเด็นไม่แพ้กัน เพราะหนึ่งใน V แนวหน้าของค่ายอย่างเคซอนก็ได้ประกาศลาออกกลางไลฟ์สดของตัวเอง แถมยังเป็นการลาออกต่อหน้า ซี อี โอ ของ VShojo สาขาญี่ปุ่นที่เข้ามาร่วมไลฟ์ในตอนนั้นอีกด้วย โดยเรื่องนี้มันก็มาจากการที่ ซี อี โอ ของสาขาญี่ปุ่นเนี่ยได้ออกพูดคุยกับเธอโดยบอกว่าการเงินของสาขาญี่ปุ่นยังลื่นไหลดีไม่มีปัญหาใดๆแถมรายได้สำหรับเหล่าวีในค่ายญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้รับจากสาขาใหญ่มาโดยตลอด ซึ่งคำพูดเหมือนจะดูดี แต่ตัวของเคซอนก็ได้ถามกลับว่าถ้าการเงินมันลื่นไหลดีจริงอย่างว่าทำไมค่ายถึงยังค้างค่าตัวเธออยู่ล่ะทั้งค่าสปอนเซอร์ค่า merchandise และก็อื่นอีกมากมาย ซึ่ง ซี อี โอ ก็ได้ตอบกลับมาว่ามันมีความผิดพลาดในการบริหารองค์กร ไม่ใช่การมุ่งเป้าเอาเปรียบวีในค่ายแต่อย่างใดพร้อมกับยังมีการเปิดเผยแผนการที่ถูกยกเลิกไปว่ามันมีอะไรบ้าง เพื่อที่พวกเขาจะสามารถบริหารการเงินได้อย่างลื่นไหล และจ่ายเงินให้กับวีในค่ายได้อย่างไม่ขาดตอน แน่นอนคำพูดแบบนี้มันก็ไม่ได้สร้างความมั่นใจให้กับเคซอนได้ เพราะมีที่ไหนบอกว่าบริษัทตัวเองมีการเงินที่ดีไม่มีปัญหา แต่กลับไม่มีปัญญาจ่ายเงินให้กับ talent ในค่ายของตัวเอง ที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจเพราะกับความเชื่อมั่นให้กับค่าย ด้วยเหตุนี้เองมันก็เลยทำให้เคซอนตัดสินใจลาออกจากค่าย VShojo สาขาญี่ปุ่นในตอนนั้นทันที พร้อมกับบอกด้วยว่าเธอจะออกมาเป็น VTuber อิสระ และจะขอไม่ยุ่งเกี่ยวใดๆกับ VShojo อีกต่อไป ซึ่งเหล่าแฟนๆของเธอเองก็ได้ให้กำลังใจ และพร้อมจะสนับสนุนโปรเจกต์ของเธอในอนาคตอีกด้วย แต่ก็มีจุดที่น่าสังเกตอยู่อย่างหนึ่งว่า ซี อี โอ สาขาญี่ปุ่นนั้น กลับกลายเป็นคนที่กล้าออกมารับหน้ากับประเด็นดราม่าที่กำลังเกิดขึ้น พร้อมกับชี้แจงในส่วนที่ตัวเองสามารถให้ข้อมูลได้อย่างเต็มที่ แต่อย่างไรก็ดีกลับมาใน VShojo สาขาใหญ่ พวกเขากลับเงียบงันและยังไม่ได้มีการออกมาให้ข้อมูล หรือว่าชี้แจงใดๆทั้งสิ้น ยิ่งไปกว่านั้นก็ยังมีคนจับสังเกตด้วยว่าในตอนนี้ Account X ของ VShojo นั้นได้มีการถอดชื่อ VTuber ในหัวข้อ Affiliate ออกไปจากหน้า Account ของตัวเองแล้ว ซึ่งมันก็ได้ผู้คนสงสัยกันว่าการกระทำนี้เป็นการบอกนัยๆว่ากำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า อย่างไรก็ดีจากประเด็นทั้งหมดที่เกิดขึ้น ในแง่ของกฎหมายยูทูบเบอร์อย่าง Legal Mindset ก็ได้มีการออกมาแสดงความเห็นในเรื่องนี้ว่า นี่มันแสดงให้เห็นถึงขาลงของ VShojo อย่างแท้จริง และมันก็อาจจะลุกลามกลายเป็นจุดจบเลยก็เป็นได้ เพราะว่าประเด็นที่เกิดขึ้นมันมีหัวข้อใหญ่ด้วยกัน สาม เรื่อง หนึ่ง VShojo กำลังทำการละเมิดสัญญากับ V ในค่าย สอง VShojo กำลังเบี้ยวเงินค่าจ้าง VTuber ในค่ายของตัวเอง ซึ่งถือว่าเป็นการขโมยค่าจ้าง ตามพระราชบัญญัติของรัฐแคลิฟอร์เนีย อันเป็นที่ตั้งสาขาใหญ่ของ VShojo และ สาม VShojo ทำการฉ้อโกงเงินการกุศล ซึ่งเป็นประเด็นที่ถือว่าใหญ่มาก เพราะอาจทำให้ผู้คนที่เกี่ยวข้องต้องรับโทษทั้งแพ่งและอาญาเลยทีเดียว นอกจากนี้ทาง Legal เนี่ยยังบอกว่ามันอาจจะมีความเป็นไปได้ที่สุดในการเอาผิดทางกฎหมาย นั่นก็คือการรวมตัวกันฟ้องแบบกลุ่ม ภายใต้กฎหมาย พี เอ จี เอ ของรัฐแคลิฟอร์เนีย อันระบุว่าลูกจ้างสามารถฟ้องนายจ้างแทนรัฐได้ ในกรณีที่นายจ้างละเมิดกฎหมายแรงงานของรัฐ ตัวอย่างเช่นการไม่จ่ายค่าจ้างขั้นต่ำ การละเมิดเวลาพัก การเบี้ยวจ่าย โอ ที เป็นต้น ซึ่งการฟ้องร้องตรงนี้จะช่วยให้ผู้เสียหายได้ค่าจ้างที่ค้างอยู่อย่างครบจำนวน นอกจากนี้ในกรณีบิดเงินบริจาค Legal Mindset ก็บอกว่า เรื่องนี้ทาง ironmouse และ ไอ ดี เอฟ รวมไปถึงผู้บริจาคให้กับแคมเปญสามารถรวมตัวกันฟ้องร้องเอาผิดได้เลย เพื่อให้ศาลสั่งชดใช้และลงโทษตามกฎหมาย แถม Legal Mindset ก็ยังแนะนำให้ยื่นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ไปให้กรมแรงงานของรัฐแคลิฟอร์เนีย หรืออัยการสูงสุดของรัฐ เพื่อให้พวกเขาลงมาสืบสวนเรื่องราวที่เกิดขึ้นด้วยตัวเองซึ่งจากเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องมาติดตามกันต่อไปว่า VShojo เนี่ยจะออกมาเคลื่อนไหวอย่างไรบ้าง และ ironmouse จะเอาผิดต้นสังกัดของตัวเองในกรณีบิดเงินของคมในครั้งนี้ได้หรือไม่ เราก็ต้องมาตามดูกันต่อไปล่ะครับ และเพื่อนๆล่ะมีความเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถแสดงความเห็นเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะ และใครเนี่ยที่ยังไม่ได้ดูคลิปประวัติของ ironmouse VTuber ผู้เคยเป็นอันดับหนึ่งของ Twitch แล้วก็เพื่อนๆก็สามารถกดรับชมกันได้ในคลิปที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ